ไม่ตีป้อมดีเข้าดิ
เฮ้ยเข้าเข้าเข้าเฮ้ย
ตีป้อมมันดีมันจะแตกแล้ว
เฮ้ยตี ตีเฮ้ยชนะแล้วเย้
เก่ง
นักเรียนป .6 ช่วงนี้ครูได้ยิน ข่าวว่า มีบางคนเอาโทรศัพท์มาที่โรงเรียน เอามาเล่นเกมช่วงพักกลางวัน เดี๋ยววันนี้นะครูจะให้หัวหน้าห้อง ตรวจกระเป๋าของทุกคน รับทราบไหมคะ และพร้อมจะยอมรับความผิดไหม รู้กฎระเบียบของโรงเรียนใช่ไหมคะ รู้ค่ะ เดี๋ยวหัวหน้าห้องดำเนินการให้เรียบร้อย
มีอะไรว่ามาเลย
คือพวกฉันสองคนอ่ะไม่อยากโดนยึดโทรศัพท์แกช่วยพวกฉันได้เปล่า
มันจะดีเหรอ ถ้าฉันทำแบบเนี้ยมันก็ผิดกฎโรงเรียนอะสิ
ดีสิ ถือว่าช่วยเพื่อนมันไม่ผิดกฎโรงเรียนหรอก ถ้าแกช่วยฉันนะ ฉันมีค่าจ้างให้ด้วย
ใช่ใช่ครั้งละ100 บาทเลยนะถ้าแกตกลงแกจะมีเงินใช้ทุกวันเลยนะ
ว่าไงบีม ทำไมแกคิดนานจัง ข้อเสนอดีๆแบบเนี้ยไม่ต้องคิดนานหรอก
เนาะเนาะ
โอเค ตกลง
เลิศเลิศดิวค่ะ
เคผ่าน เคผ่านไม่มีอะไรครบ ครูค่ะขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เชิญค่ะ เป็นไงตรวจกระเป๋าเพื่อนวันนี้เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีค่ะ
ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ครูคะขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เชิญค่ะ ว่าไงคะลูก
คือผมเห็นบีมบีบีและพอใจเขาทำไม่ดีและผิดกฎของโรงเรียนครับ
ไม่ดียังไงไหนเล่าครูฟังสิคะ
พอใจเอาเงินให้บีมค่ะ แล้วบีมก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นว่าในกระเป๋ามีโทรศัพท์ค่ะ
จริงเหรอ แบบนี้ไม่ได้การละ เธอสองคนไปตามสามคนนั้นมาหาครูหน่อยสิ
ได้ค่ะ
พอใจบีบีบีม
ครูให้มาตาม
ทำไมอ่ะ
ไปเถอะนะ ครูคะขออนุญาตค่ะ เพื่อนๆมาแล้วค่ะ
ครูคะขออนุญาตค่ะ
เชิญค่ะ เชิญนั่งค่ะ มีอะไรจะเล่าให้ครูฟังไหมว่าพวกเราไปทำอะไรมา
ไม่มีค่ะ
แน่ใจนะคะว่าไม่มีอะไร แต่มีคนมาแจ้งครูนะว่าพวกเราทำผิดกฎระเบียบโรงเรียน บีมมีอะไรจะแจ้งไหมคะ
ครูคะหนูขอโทษนะคะ หนูผิดไปแล้ว หนูไม่น่าโลภมากอยากได้เงินของเพื่อนเลยค่ะ ครูอุตส่าห์ไว้ใจให้หนูไปเปิดกระเป๋าเพื่อน แต่หนูทำให้ครูผิดหวังหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
หนูขอโทษค่ะ หนูแค่อยากเอาโทรศัพท์มาเล่นเกมอยู่ที่โรงเรียนเท่านั้นเองค่ะ เลยให้บีมช่วยปิดบัง ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ตรวจไม่เจอโทรศัพท์ แล้วหนูก็ให้เงินบีมเป็นค่าตอบแทน ไม่คิดว่ามันจะผิดอะไรมากมาย จากนี้จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
หนูก็ขอโทษเหมือนกันค่ะ หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
เราสามคนก็รู้ทำไมโรงเรียนถึงตั้งกฎไม่ให้เอาโทรศัพท์มาโรงเรียน เพราะมันมีปัญหาหลายอย่าง ถ้าโทรศัพท์พวกเธอหาย ใครที่เสียใจ ใช่ครูไหม ไม่ใช่นะคะ พวกเราหรือผู้ปกครองที่เสียใจ ผู้ปกครองต้องเสียเงินซื้อโทรศัพท์ให้เธอใหม่ หรือเธอเอาโทรศัพท์มาเล่นในเวลาเรียนนะคะ นักเรียนก็ติดเกม นักเรียนก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะตั้งใจเรียน จะฟังครูสอนนะคะ โทรศัพท์มีทั้งโทษและมีประโยชน์ ประโยชน์เขามีมากมาย ถ้าเรารู้จักวิธีใช้และใช้ให้เป็นประโยชน์ เข้าใจไหมคะ นักเรียนต้องทำให้ดีนะคะ อีกอย่างนะคะ การที่นักเรียนให้เงินเพื่อน ถือว่าเป็นการทุจริตนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นักเรียนไม่ควรทำ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
การให้เงินเพื่อนถือเป็นการทุจริตและการติดสินบนอย่างหนึ่ง เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
ต่อไปนี้หนูสัญญาจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ แล้วหนูก็จะทำความดีตอบแท โดยช่วยล้างห้องน้ำ ตัดถุงนม และเก็บกวาดโรงอาหารทุกวันค่ะครู
พวกหนูก็จะทำด้วยค่ะ
พวกหนูก็จะทำด้วยค่ะ
ดีมากครูขอชื่นชม รู้จักสำนึกว่าตัวเองทำผิดนะคะและรู้จักทำความดีตอบแทนดีมากค่ะ
ไม่น่าเลย ไม่น่าแอบเอาโทรศัพท์มาเล่นเกมที่โรงเรียนเลย
มามาช่วยกันรีบทำให้มันเสร็จ
อืม